แท้จริงวันเวลาไม่มีเก่ามีใหม่ในตัวเองคงหมุนเวียนเปลี่ยนไปตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ ดังถ้อยคำที่ว่าการเวลากลืนกินสัตว์ทั้งหลายกับทั้งตัวของมันเอง โบราณท่านกล่าวเตือนไว้ ว่าทุกข์แล้วต้องทนจนแล้วต้องเจียมจึงจะได้ไม่เสียเหลี่ยมเสียเกียรติเพราะอยากได้หน้า เพราะฉะนั้นเมื่อยังไม่มีดีก็จงสร้างดีให้เกิดขึ้นนะครับ เมื่อดีเกิดขึ้นแล้วจงหมั่นเพิ่มพูนความดีแล้วก็พยายามรักษาความดีนั้นไว้ สุดท้ายก็อย่าทำลายความดีจงรักษาความดีประดุจเกลือรักษาความเค็มฉะนั้นครับเมื่อเราพบปัญหาหรือว่าอุปสรรคอะไรก็ขอให้เราคิดถึงมันในแง่ดี คิดว่ามันมีประโยชน์ต่อเรา ถ้าขาดอุปสรรคก็เท่ากับเราขาดประสบการณ์ที่จะช่วยให้เรามีความรู้ความเข้าใจในการดำเนินชีวิต เพราะฉะนั้น จงอย่าวิ่งหนีปัญหาต่างๆเผชิญหน้ากับมันแล้วก็หาทางแก้ไขให้หลุดพ้นจากอุปสรรคเหล่านั้นถ้าเราสามารถทำได้ครั้งหนึ่งแล้วครั้งต่อต่อไป เมื่อเราพบปัญหาหรืออุปสรรคเช่นนี้อีกเราก็จะสามารถเข้าใจแล้วก็แก้ไขได้ทันทีเราจะมีจิตใจที่เข้มแข็ง และมีความสามารถในการแก้ปัญหาเพิ่มมากขึ้นและที่สำคัญก็คือเราจะมีแต่ความสุขในชีวิตครับ